ขับถ่ายไม่ออกเสี่ยงเป็น ห้า โรคนี้มีอะไรบ้างมาฟังกันครับโรคที่หนึ่งนะครับโรคริดสีดวงทวารนะครับก็เกิดจากการที่เรานะครับมีอาการท้องผูกบ่อยครั้งนะครับมีการเบ่งอุจจาระเป็นเวลานานๆครับจึงทำให้หลอดเลือดดำบริเวณนั้นนะครับมีการโป่งพองขึ้นมาและถ้าหากเราเองนะครับจะมีพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่บ่อยๆท้องผูกบ่อยๆนะครับก็จะทำให้เกิดติ่งเนื้อเกิดขึ้นครับติ่งเนื้อมาจากอะไรครับมาจากหลอดเลือดนั่นแหละครับมีการยื่นออกมาครับอาจจะรู้สึกเจ็บเวลานั่งนะครับและถ้าหากว่าเราเบ่งแรงๆนะครับก็อาจทำให้หลอดเลือดดำตรงนั้นนะครับมีการแตกออกมาครับกลายเป็นเลือดสดๆออกมาพร้อมกากอาหารหรืออุจจาระของเรานั่นเองโรคที่สองนะครับแผลปริที่ขอบทวารหนักครับเป็นโรคที่ต้องเกิดขึ้นรองจากตัวริดสีดวงทวารแน่นอนครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่เราท้องผูกบ่อยๆหมายความว่าเราไม่มีการขับถ่ายเป็นเวลานานครับนั่นก็เท่ากับว่าเราเองนะครับก็จะต้องมีกากอาหารที่สะสมมากกว่าปกติครับทำให้ว่ากากอาหารหรืออุจจาระของเรามีขนาดใหญ่มากปกติลองคิดดูดิครับว่าถ้าหากเราเข้าห้องน้ำเวลาเราปวดท้องครับตัวกากอาหารที่มีขนาดใหญ่ครับก็จะทำให้ปากทวารหนักนะครับมีการขยายที่ใหญ่กว้างครับและแน่นอนก็จะตามมาด้วยอะไรครับการปริแตกครับจึงเกิดรอยแผลเกิดขึ้นที่ขอบปากทวารหนักครับโรคที่สามนะครับโรคลำไส้แปรปรวนครับเมื่อไหร่นะครับที่เรามีอาการท้องผูกบ่อยๆนะครับก็ทำให้เกิดโรคนี้เกิดขึ้นนะครับสาเหตุก็เนื่องจากว่าเราเองนะครับมีการขับถ่ายที่ผิดปกติไปครับอาจทำให้เกิดอาการมวนท้องคลื่นไส้หรือว่ามีอาการอาเจียนหรือรวมถึงเวียนหัวด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีกากอาหารสะสมเป็นเวลานานนั่นเองครับรวมถึงทำให้จะมีอาการท้องเสียสลับท้องผูกครับโรคที่สี่ครับโรคอุจจาระอัดแน่นครับการที่เราท้องผูกบ่อยๆนะครับและนานวันเราก็ไม่ยอมถ่ายนะครับก็จะทำให้อุจจาระหรือกากอาหารนะครับมีการอุดตันนะครับบริเวณของลำไส้ใหญ่ของเรานะครับยาวครับผมแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติทำให้ไม่สามารถขับถ่ายมาได้แม้ว่ารู้สึกปวดท้องนะครับก็จะทำให้มีอาจมีอาการคือคลื่นไส้อาเจียนนะครับวิธีการในการรักษานะครับแพทย์อาจจะใช้วิธีการในการสวนครับและถ้าหากรุนแรงมากก็อาจจะต้องไปโรงพยาบาลครับเพื่อทำการเอากากอาหารออกมาครับข้อที่ห้าครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักครับลองคิดดูว่ากากอาหารนะครับที่อยู่ในร่างกายเราถ้าหากอยู่ในลำไส้ใหญ่เรานานๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายนะครับมีการดูดเอาสารพิษนะครับจากกากอาหารเอามาใช้ครับหมุนเวียนครับตัวของกากอาหารนี่เองนะครับสัมผัสกับผิวของลำไส้นานมากครับทำให้เซลล์ของลำไส้ของเรานะครับมีการเปลี่ยนรูปแบบไปครับซึ่งอาจนำไปสู่การอักเสบและนำมาซึ่งมะเร็งในที่สุดครับ